สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและลูกค้า JSSR Auction ทุกท่าน ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันเมวลิตาตัวแทนจากฝ่ายขาย วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับรายการใหม่ ชื่อรายการครบเรื่องเครื่องจักร by JSSR ผ่านช่องทาง JSSR Auction YouTube Channel โดยช่องทางนี้จะเป็นการนำเสนอสินค้าต่างๆ ของบริษัทที่มีมากมายหลากหลายชนิด ตั้งแต่เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ในการก่อสร้าง ไปจนถึงเครื่องทุ่นแรงขนาดเล็ก เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์จะอาสาพาไปดูสินค้าแบบเชิงลึกนะคะ ทั้งข้อมูลแล้วก็ภาพสินค้าตามมาดูกันเลยค่ะ ห้องคนขับสุดหรูที่มาพร้อมออปชั่นการทำงานครบครัน เบาะนั่งแบบผ้าสุดเท่มาพร้อมที่พักแขน พร้อมที่ปรับสไลด์ที่นั่งเข้าออก สามารถรับน้ำหนักและลดแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม คอนโซลลายไม้สุดหรูที่มาพร้อมปุ่มฟังก์ชันการทำงานสะดวกสบาย หน้าจอการทำงานแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่แสดงภาพได้อย่างคมชัด มองเห็นเมนูการทำงานได้ชัดเจน และปุ่มกดเมนูการทำงานใช้งานง่าย สามารถเลือกภาษาได้ถึง ห้า ภาษา เย็นฉ่ำยิ่งขึ้นด้วยแอร์ที่มีมากถึง หก ช่อง บริเวณคอนโซลด้านหน้า สอง ช่อง และข้างหลังอีก สี่ ช่อง มาพร้อมช่องใส่ของอเนกประสงค์และช่องวางแก้วน้ำ ปรับระดับความแรงของแอร์ได้ถึง สาม ระดับ รับรองความปลอดภัยเพราะมีอุปกรณ์ safety ในตัว ที่ปัดน้ำฝนปรับการทำงานได้ถึง สอง ระดับ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถขุด SANY รุ่น เอส วาย หกสิบ ซี เครื่องยนต์คูโบต้า สี่ สูบ ที่มาพร้อมเก๋ง บูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีด และบุ้งกีคันนี้ สินค้ารายการนี้นะคะจำหน่ายอยู่ที่ช่องทาง J N E G O สินค้ารายการนี้นะคะ เป็นสินค้า unused ของใหม่ยังไม่เคยใช้งาน ราคาเน็ตอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดรู้สึกว่าราคายังไม่ถูกใจนะคะ สินค้า J N E G O เราสามารถต่อรองราคาได้อีกนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้แล้วแล้วสนใจนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะคะ เผื่อสินค้าเราจะถูกขายไปแล้วค่ะ คลิปนี้เมย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลความรู้ดีๆ ที่เราจะนำมาฝากในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอกาสที่ใช่ รอคุณอยู่